สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ คือเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมเองเนี่ยได้ Yamaha WR มาใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นรถ ใหม่เลย ซึ่งของ Yamaha เนี่ยเขารับประกันยาวนานมากนะ คือ 5 ปีนะครับ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่อันไหนถึงก่อน พอใช้งานมา ก็จะมีรอบของการบำรุงรักษาตามสมุดคู่มือใช่ไหม ซึ่งคู่มือเนี่ย เขาก็บอกว่าระยะแรกที่เราจะต้องนำรถจักรยานยนต์เข้าไปที่ศูนย์บริการเนี่ย จะเป็นระยะ 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับ ผมเองก็เลยคิดว่าอยากจะเข้าไปใช้บริการที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นที่ที่พิเศษนะครับ นั่นก็คือศูนย์บริการ Yamaha Premium Service นะครับ เป็นศูนย์บริการระดับหรูหราเขาว่างั้นชื่อเขานะ ชื่อเขาดูหรูหรานะของ Yamaha เองนะครับ ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนี้รถที่ใช้อยู่เนี่ยผมระยะทางมันใกล้ๆจะ1,000 กิโลเมตรแล้ว ซึ่งคำนวณคร่าวๆนะ เอาว่าเดี๋ยวขี่เข้าไปถึงที่ศูนย์เนี่ยน่าจะพันนิดๆนะครับ ก็ได้ระยะพอดี ก็เลย เดี๋ยวผมจะทำไงดี เดี๋ยวผมจะติดต่อเข้าไปนะครับที่ศูนย์ Premium Service นะครับ ว่าเขาจะมีช่องทางให้เราได้นัดแนะเวลาในการเข้าไป service รถ ยังไงบ้างหรือเปล่านะ คิดว่ายังไม่โทรนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้แชท นะครับ ใช้แชทผ่านทางช่องทาง Messenger ทางเพจของเขาดูนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ามันจะติดต่อยากง่ายมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากการที่ ใช้การพิมพ์ค้นหาแล้วกันเนาะ อย่า ขึ้นมาละ Yamaha Premium ปึ๊บก็ติ๊กลงไป นี่ครับ Yamaha Premium Service นะครับ เจอละ อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ แขวงพัฒนาการ เขตสวนหลวงกรุงเทพ ตอนนี้เปิดอยู่ปิด 18 นาฬิกานะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ 02 ให้ด้วยนะ แล้วก็ มีความยุ่งด้วย ยุ่งระดับปกติ ยามฉีดแอลกอฮอล์ให้รอบแม่บ้านดูแลสะอาดดี วัน เวลาก่อนเข้าบริการใช้บัตร Club Card ลดราคาอะไหล่ได้ อุ้ย Club Card ผม หายไปไหนแล้วไม่รู้ แอร์เย็นมีกาแฟขายช่างเก่งทำงานเป็นระบบ พนักงานน่ารักแน่นะ อันนี้คอมเมนต์เขาค่อนข้างบวกเลยทีเดียว เอาละคราวนี้ ผมจะเข้าไปที่เพจของ Yamaha Premium Service แล้วกัน ตึ้งนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเพจส่วนใหญ่เขาก็พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีช่องแชทนะ ให้เราได้สอบถามเพิ่มเติมอะไร นี่ไง pop-up เด้งขึ้นมาแล้วนี่ไง เอาละเดี๋ยวผมจะเริ่มแชทก่อนนะครับ 11:33 สอบถามไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากนัดเวลานำรถเข้าเช็ค1,000 กิโลเมตรครับส่งตึ้งไป อุ้ย เขาตอบมาทันทีเลยครับ ตอบว่าสวัสดีครับ ฝากข้อความไว้แล้วเราจะรีบติดต่อกลับครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น ระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ มีพิมพ์แล้ว มีเจ้าหน้าที่มาพิมพ์แล้ว พิมพ์ว่าไงครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ตรงนี้ที่หน้าเพจเขาก็มีเบอร์โทรนะครับเนี่ย เป็นรู้สึกจะเป็นเบอร์มือถือด้วย064ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับ10 นาทีต่อมานะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตอบมาแล้วนะครับ ถามชื่อเบอร์โทรทะเบียนรุ่นรถ แล้วก็วันเวลาที่เข้านะครับเดี๋ยวผมกรอกตรงนี้ไปก่อนนะโอ้ 0 8 5 3 8 ตืด เดี๋ยวรอเขาตอบแล้วครับ หรือไม่เขาก็น่าจะโทรมา อ้าวเรากลับมาดูแชทกันอีกรอบนะครับ อันนี้นี่ครับเขาบอกว่า ตอบมาแล้วว่าเรียบร้อยแจ้งชื่อด้านหน้าได้เลยครับ ว้าวแค่นี้เองเหรอ เนี่ยครับ วิธีการ จองคิวเข้าไปใช้บริการที่ Yamaha Premium Service นะครับวันนี้ผมใช้แชทอย่างเดียวเลยนะไม่กี่ข้อความเอง ใช้เวลาทั้งหมดนะครับเรารวมการรอด้วยเนี่ย20 นาทีนะครับ ผมแชทตอน 11:33 นะตอนนี้ก็คือ 11:53 54 นั่นแหละ ง่ายนะรวดเร็วแล้วก็มีโซเชียลใช้ได้เลยไม่ต้องเปลืองค่าโทรศัพท์ตอนแรกว่าจะโทรไปแต่ว่าเอ๊ะเราลองแชทดูดีกว่าเพราะว่าเนอะยุคนี้นะครับยุคโควิดนะครับเงินทองหายากนะฮะ ก็เรียบร้อยตอนนี้เรานัดแล้วนะครับเวลานัดหมายของเราก็คือ วันศุกร์นะครับ วันที่ นะครับแล้วก็นัดไว้เวลา 11 นาฬิกานะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Yamaha Premium Service ครับแล้วตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง Yamaha Premium Service เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นัดไว้เวลา 11 นาฬิกานะครับแต่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วน่าจะก่อนเวลานิดหน่อย ปึ๊บ ตอนนี้ 10:41 นาที นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูไมล์ดิเท่าไหร่แล้ว อ๋อ ODO เลขสวย996โหขาดอยู่4 กิโล เขาจะทำให้ไหมเนี่ยขาดอยู่4 โลเนี่ย <laughs> แล้วจะปลดล็อกยังไง นะเดี๋ยวถามพี่ก็หน่อยดีกว่านะครับระยะมันใกล้เคียงมากเดี๋ยวก่อนอื่นผมเข้าไป แจ้งพนักงานก่อนเลยแล้วกันนะว่าจะเอารถมาซ่อมนะครับ สวัสดีครับ ครับผมก็เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีพนักงาน มารับรถนะครับ ก็จะต้องนี่เอาสมุดเล่มนี้ สมุดคู่มือรับประกันใช่ไหมพี่เล่มเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับผมแต่จะเป็นสมุดคู่รับประกันเช็คระยะ ก็จะต้องมีไว้ติดตัวตลอดเวลา ที่เราทำการเช็คระยะที่ยังอยู่ระยะประกัน
ครับ สมมุติว่าลืมน่ะทำไงพี่
ลืมก็อาจจะต้องเอาไปเสร็จ เอาไปเขียนเองที่บ้านก็ได้ ในเบื้องต้นให้เพื่อที่ว่าเราได้มาหรือไม่ได้มา
อืม อืม
ในการยืนยันตัวตนเอง
ครับผม
นะครับ
อันนี้มันสามารถเช็คได้เลยไหมครับพี่กับคิวที่จองมาแล้วในออนไลน์
ก็จะขึ้นตามเวลา
ฮะ
จะขึ้นตามเวลาแต่อาจจะเลทนิดหน่อย
อือฮึ
ในเรื่องของถ้าเป็นช่างเขายังติดงานอยู่เราก็จะพยายามให้ช่างเขารีบทำนะตรงนั้น
ครับ ครับผมเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับ ไม่มีกระดาษมายืนจดแล้วครับ อันนี้ใช้เป็นแท็บเล็ต นะครับ ก็คือใช้เป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ระบบทันสมัยมากสมัยนี้นะครับ รวมถึงระบบในตัวรถอะเนาะมันก็ต้องสัมพันธ์กันแล้วก็รวดเร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการลด ในเรื่องของการใช้กระดาษ นะก็ประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่ารักโลกนะครับลดปริมาณการใช้กระดาษไปด้วยในตัว
นี่จะเป็นข้อมูลของลูกค้าที่เราทำการ
ครับผม
ที่มีอยู่ในระบบ
อ่า
เราจะ search จากตัวข้อมูลตัวนี้
ครับจากเล่มเนี่ยนะ
ในคู่มือใช่ครับ
อ่า
ส่วนหน้าต่อไปของตัวแท็บเล็ตก็จะมีเรื่องของเพิ่มการทำงานหรือฟังก์ชันที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนอะไร เราก็จะถามลูกค้าเบื้องต้นก่อนว่าน้ำมันเครื่องตัวไหนอะไรยังไงหรือทำอะไรเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าอย่างลูกค้าจะเปลี่ยนเช็คระยะพันโลแรกก็จะถามว่าน้ำมันเครื่องใช้เป็นตัวไหน
อืม
นะครับ ก็ของพี่น่าจะเป็นตัวสังเคราะห์ร้อย
อ่าใช่ครับอยากจะใช้เป็นตัวสังเคราะห์ไปเลยชื่ออะไรนะชื่อเขาคือแบบ
ก็
GP Premium
GP Premium
อ่านั่นแหละครับยามาลูป
นะครับ
GP Premium นะครับ
G ครับก็หลักๆพันโลแรกก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะมีแค่น้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องและโอลิง แล้วก็จะมีเช็คในเรื่องของระบบไฟหรือระบบ YDP ที่เป็นในเรื่องการเข้าเช็คเรื่องของตัว โกบอลของตัวของ Yamaha เลยนะครับ
อืมแล้วก็กรองอากาศเนาะต้อง
กรองอากาศจะไม่ต้องกรองน้ำมันเครื่อง
ขอดูหน่อยเพราะว่าคันนี้มันไปลุยฝุ่นลุยโคลนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะ
ได้ ได้
อันนี้ก็คือเรา request ได้เนาะเพราะว่าถ้าใน
ได้
list ไม่มีนะครับเราลูกค้าสามารถที่จะแจ้งได้ครับผมครับ
สามารถเพิ่มได้ใช่ครับ
ครับ นี่ครับพี่ก็รับรถเสร็จแล้วเขาก็เข็นไปรอคิวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้ นี่มาเจอกับพี่เอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมจิรศักดิ์นะครับจิรทึกนะครับก็เป็นผู้จัดการYamaha Premium Service นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนรับรถเสร็จปุ๊บตอนนี้รอแท่นใช่ไหม
ครับ ครับตอนนี้หลังจากที่รับรถเสร็จนะครับเราจะมีการล้างหรือทำความสะอาดรถใช่ครับจะทำความสะอาดรถทุกคันก่อนที่
รอแท่นรอคิว อ๋อล้างก่อน อืม
จะให้ช่างในการซ่อมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ เรื่องของมาตรการป้องกันเรื่องของ โควิดนะครับดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของพนักงานเราก็จะทำการทำความสะอาดรถก่อนนะครับ
ครับ
หลังจากตรงนี้ล้างเสร็จแล้วก็จะมีการ เป่าลมทำความสะอาดนะครับคราวนี้ก็ เราก็จะไปตรงจุดจอดด้านหน้า ช่างที่ รับงานก็จะมานำรถของลูกค้าที่เราระบุแท่นไว้ ขึ้นซ่อมตามแท่นของตัวเองนะครับ
เดี๋ยวถ้างั้นระหว่างรอเนี่ย
ครับผม
ไปดูของข้างบนกันหน่อยไหม
ของแต่งด้านบนก่อนได้
โอเคครับพี่
ครับไปครับได้ครับ ก็จะเป็นบริเวณชั้น2นะครับ
ครับ
บริเวณชั้น2คือเราจะขายพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับแล้วก็เป็นอะไรแต่งแต่ละรุ่นนะครับ ลูกค้าก็สามารถเดินชมได้ระหว่างรอรถนะครับตรงนี้ก็จะออก
ส่วนรถสปอร์ตเนี่ยมี R10
รถสปอร์ตหน่อยนะครับก็จะเป็นของพวก
อ๋อนี่ R3 จอดอยู่นะครับถ้าใครเป็นสายสปอร์ตก็เห็น
R3
R3 ปุ๊บเดินมาดูเลยได้เลยตรงนี้
ครับ วันนี้อาจจะรถโชว์น้อยไปหน่อยเนื่องจากว่าตอนนี้กิจกรรมต่างๆเริ่มทำกันแล้วนะครับเขาก็จะยืมรถแต่งรถโชว์จากที่เราไป
อ๋อเอาไปออกงาน
<laughs> ใช่เอาไปออกงานนะฮะออกตามบูธตามอะไรพวกนี้อยู่นะครับดังนั้นก็วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นรถแต่งอะไรมากมายนะฮะแต่เราก็จะมีการหมุนเวียนกันแต่ละ
ครับ
ช่วงเดือนนะครับว่า
ครับ
เราจะโชว์ รถประเภทไหนดีนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ย ขึ้นมาแล้วมีอะไรแตกต่างบ้างนะ
โอ้นี่มีโซฟาให้นั่งเล่น
ใช่ครับลูกค้าสามารถขึ้นมานั่ง
ได้ข้างบนเลย
relax ข้างบนได้นะครับ
อ๋อคือถ้าไม่อยากนั่งดูรถ
ใช่ครับบางคน
ที่ช่างซ่อมอยู่ก็ขึ้นมาบนนี้ได้
ครับผม ใช่ครับบางคนชอบเงียบๆสบายๆสงบๆก็ขึ้นมาชั้น2ได้
ใช่ไหมครับ ครับ นี่ Aerox
ก็จะเป็นแต่ละรุ่นนะครับ
นี่ automatic นะครับเมื่อกี้เป็นสปอร์ตลดเกียร์ไปแล้วอันนี้เป็น Aerox ละ แล้วก็จะมีโอ้เสื้อผ้าเยอะนะ
เยอะครับ
เสื้อผ้านี่แจ็คเก็ตใครยังไม่มีครับ หนาวนี้มีหรือยังแจ็คเก็ตนะครับเสื้อลำลองสำหรับใส่แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่ง มีให้ดูเลยมีให้เลือก สีสันอันนี้ก็จะเป็น Grand Filano นะครับ
นี่ก็จะมีจอดโชว์บ้างนะ
นี่แนว custom นี่
นี่ก็
XSR
ใช่
แนวตัวนี้ตัวโชว์อ๋อนี่เห็นด้านนอกจะมองเห็นคันนี้ต้องกันเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อ๋อมีอันนี้เป็นด้านหน้านะครับที่เราจะมองจากด้านนอกขึ้นมา เห็นป้ายด้านนอกแล้วก็แขวนโชว์อันนี้แขวนโชว์ นะครับอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูด้านใน อ๋อก็คือมันเป็นเดินได้รอบเลยใช่ไหมครับพี่
เดินได้รอบเลยครับ
อันนี้ที่เป็นของ Yamaha ทำมาออกมาใช่ไหมครับ
ของ Yamaha เองครับ ใช่ครับ product ของ Yamaha นะครับ
หมวกกันน็อกเสื้อยืดแจ็คเก็ต racing team กระเป๋าคาดเอวนะที่เห็นนะโอ้โหมี ขาดแค่รองเท้ามั้งเนี่ยกับกางเกง <laughs> เสื้อกาดก็มี
เสื้อการ ครับ เป็นแบรนด์ไทชิแต่ว่าก็โดยโลโก้ของ Yamaha นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพันธมิตรของเรานะก็จะมีแบรนด์ไบเกอร์เออร์ลีนแล้วก็เรซิ่งบอย
อื
นะฮะก็
ม
ลูกค้าก็สามารถมาเลือกสินค้าที่เป็น รุ่นของ Yamaha ได้สำหรับที่นี่
ผมถามนิดนึงพี่คือณช็อปเนี่ย
ครับ
จะมีแบรนด์ที่เป็นพันธมิตรเนาะก็คือเป็นของแต่ง
ครับผม ใช่ครับ
แต่ครั้งเนี้ยสมมุติว่าถ้าซื้อของแต่งใส่ในรถที่อยู่ในระยะประกันเนี่ยครับมันจะมีผลไหมครับ
ครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีผลอะไรกับเครื่องยนต์
อ๋อ
นะครับเนื่องจากเป็นอะไรตกแต่งความสวยงาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เครื่องยนต์เราจะไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะเนื่องจากว่าเราอยากให้ลูกค้าใช้ รถจักรยานยนต์เนี่ยได้ในระยะยาว
แต่ถ้าพวกเนี้ยสมมติอย่างเงี้ยพี่
ครับ
พวกฝาครอบเครื่องอะไรพวกเนี้ยครับอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องด้วย
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์นี่ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไข
ใช่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ
ลูกค้าก็ต้องเข้าใจเนาะ
หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วเกิดเช่นมีน้ำมันเครื่องซึมออกนะฮะเกิดจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้อันนี้ก็คือเราต้อง
อ่ะ
เช็คกับทางอย่างเช่น Racing Boy ผู้ผลิตว่าโอเคชิ้นส่วนนี้เราต้องดูแลให้กับลูกค้านะครับถ้าเกิดมีปัญหานะครับซึ่งก็คนละส่วนกันกับทาง
ผู้ ผลิต ครับ
Yamaha
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องลองเสื้อนะครับ
อ่ะมีห้องลองเสื้อด้วย
ห้องลองเสื้อครับเผื่อลูกค้าเอ๊ะ
ไอ้ยา
เราใส่แล้วเป็นไงสวยหล่อหรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวตกลงโชว์รูมหรือผมมาเดินห้างเนี่ย <laughs> มีด้วย
<laughs> มีครบนะครับผม
เอาแล้วพี่เดี๋ยวคราวนี้ผมอยากจะไปดูตัวน้ำมันเครื่อง
ครับ ได้ครับ
นะครับสมมุติผมเข้ามาไม่ได้ request อะไรเลยเนี่ย
ครับ
ช่างจะหยิบน้ำมันเครื่องตัวไหนให้ครับ
อย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าเป็นรถประเภทไหนนะครับคือ1รถจะมี2แบบด้วยกันคือ automatic นะฮะกับรถ ที่เป็นรถโซ่สเตอร์อย่างเงี้ยนะครับมาตรฐานศูนย์อย่างแรกหนึ่งถ้าเป็นรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีดเราจะแนะนำถ้าเป็น
ตัวไหน
automatic ก็คือตัวนี้ Blue Core
ครับ
นะฮะ น้ำมันเครื่อง Blue Core ตัวนี้จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ นะฮะอันนี้คือ standard เลยของรถที่ใช้ระบบหัวฉีดนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่อาจจะรุ่น ที่โมเดลเก่ากว่านั้นนะครับอย่างรถคาบูอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัว Red นะฮะตัว Red นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น automatic นะฮะคราวนี้ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือรถที่ ใช้งานกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมากนะฮะหรือรถที่เป็นครอบครัวอย่างเช่นโมเดลฟินนะฮะอย่างฟินอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเลือกตัวนี้ครับก็จะมี2เกรดด้วยกันนะฮะ ก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ตัวนี้จะเป็นกึ่งฟินกึ่งสังเคราะห์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกรดธรรมดาทั่วไป
อืม
ก็มีให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ประเภทของรถ
ครับ
นะครับอันนี้คือ standard ทั่วไปเลยแต่ถ้าลูกค้า
ฮะ
request ว่าอุ๊ยผมอยากได้น้ำมันเครื่องที่ดีกว่านั้น
ฮะ
นะฮะเราก็จะมีให้เลือกนะครับถ้าเป็นรถ automatic ก็จะเป็นตัวนี้นะครับPT Premium
อืม
อันนี้เป็นสังเคราะห์ 100%
ครับ
นะฮะกับอีกตัวหนึ่งอันนี้ใช้สำหรับรถ ที่ไม่ใช่ automatic นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น RSG4 นะฮะตัวนี้นะฮะ
นี่คือยามารู
ยามารูสังเคราะห์ร้อยแต่คราวนี้เราก็ต้องใช้ให้ถูกนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ automatic ได้แต่ ตัวนี้ไม่สามารถไปใส่รถที่ไม่ใช่ automatic
อ่ะ
<laughs> ต้องเลือกให้ถูก
ทำไมพี่
ครับตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าจะมีสาร ช่วยเขาเรียกว่าโมลิบดีนัมนะฮะตัวนี้มันจะช่วยในการลื่นชิ้นส่วนนะฮะจะทำงานได้ลื่นขึ้น ดังนั้นถ้าไปใส่อาจจะมีผลต่อคลัตช์
อื
นะฮะที่แช่อยู่ในน้ำมันนะครับ
ม ต้องระวังนะครับตรงนี้นะสมมุติ
ต้องระวังนะฮะตัวนี้แต่เรามีฝาให้เห็นความแตกต่างเพื่อชัดเจนขึ้น
อ๋ออ๋อ
<laughs> นะครับ
คือหยิบฝามานี่สังเกตนิดนึงสีต่างกันชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้ากระป๋องนี่บางทีอาจจะเฮ้ยมันคล้ายๆกัน
อืม
<laughs> นะครับก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับตัวนี้นะครับราคา356 บาท
แล้วถ้าเป็นเกรดธรรมดา
กึ่งสังเคราะห์เกรดธรรมดากึ่งสังเคราะห์ก็จะเป็นตัว
ที่ถ่ายให้ลูกค้าทั่วไป
ก็จะ
ทางศูนย์จะใช้ตัวไหนครับ จะเป็นตัวไหนครับ
ตัวนี้นะครับ
เป็นตัวนี้
ครับผมตัว Sport Plus
ครับ
ตอนนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์
อ๋อ
กึ่งสังเคราะห์ตอนนี้ราคาอยู่ที่194 บาท
อืม
นะ
200กับ360
ครับ
มันตัดสินใจไม่ยากนะผมว่ามันราคามันก็ไม่ได้ต่างกันเวอร์อะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับเพิ่มอีกนิดเดียวเองเพิ่มอีกแค่ 160 บาท
อีกนิดเดียว ใช่ครับ
อืมโอเคงั้นผมตกลงรับเป็นตัว Fully แล้วกันพี่
โพลีแล้วกันเนาะ
ครับผม นี่โซนของแต่งใช่ไหม
นี่เลย ใช่เป็นส่วนของแต่ง WR นะครับก็พวกชิ้นส่วนต่างๆเขาค่อนข้างแข็งแรงจากเป็นของศูนย์นะครับเราจะ
ครับ
เน้นหลักในเรื่องของคุณภาพแต่ราคาก็อาจจะสูงกว่าข้างนอกนิดนึงนะครับตามราคาคุณภาพแล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
ก็จะมีการ์ดใต้ท้องนะครับมีโอกาสเอียงนะครับหรือถ้าใครชอบสนใจนี่เลยครับเออร์ลิน
โอ้โห
<laughs> ของ WR
นี่มียันโชคนะครับมียันโชค
ครับมียันโชคนะฮะแล้วก็นี้ก็กันโชคต่างๆนะครับแล้วก็การ์ด
เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆไหนๆก็มาแล้วเพราะว่า
นะครับ ได้ครับ
งานที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ใช่ on-road อย่างเดียวมันมีออฟโรดและแถวบ้านผมหินเยอะ คิดว่าตัวนี้น่าสนใจครับ
ครับ
มันปั๊มใช่ไหม
อ๋อ
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ใช่อลูมิเนียมนะปรับขึ้นรูปใช่ครับ
ปั๊มด้วยนะเนี่ยปั๊มขึ้นรูปอ่ะ
ใช่ครับ
ทำไมมันหล่อกว่าที่เห็นขายกันในเน็ตวะเนี่ย หมายถึงว่ามันมี after market พี่ในบ้านเราเนี่ยแต่ว่าของเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแผ่นตรงแล้วเป็นงานเชื่อม
ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ราคาปกติอยู่ที่2,000
อือฮึ
นะครับ
ครับ แล้วมีโปรโมชั่นมีอะไรยังไงปะ
โปรโมชั่นถ้าลูกค้าทั่วไปนะที่เข้ามาใช้บริการถ้านำบัตร Exclusive Card คือบัตรการ์ดใบเล็กๆที่ติดอยู่กับสมุดรับประกันตัวเนี้ย
ครับ อ๋อนี่ผมมี
ใช่ครับมันสามารถลดได้ 5% ทุกอย่าง
อ๋อมีส่วนลดได้ด้วย
ใช่ครับทุกอย่าง ทั้งอะไหล่แท้นะครับเสื้อผ้านะครับหรืออะไหล่แต่งยกเว้นของเหลวที่เป็นพวกน้ำมันเครื่องอันนี้จะไม่ลดให้นะครับผม
ครับ อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เอาละแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผม request เลยนะสำหรับคนที่ใช้
ครับ
WR นะครับก็คือตัวนี้
ครับ อ่า
ตัวนวม handle bar เนี่ยเพราะว่าในการขี่บางครั้งเนี่ย
ตัวนวม ครับผม
มันมีการกระทบกระทั่งระหว่างคนกับรถครับแล้วก็
อ๋อ
ไอตัวเมาส์แฮนด์นี่แหละตัวตี
ครับ
body เราเลยอ่ะถ้าเจอจุดยุทธศาสตร์นี่ก็เขียวนะครับบอกให้
อ่า จุกเลย <laughs> ครับ
ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นโฟมใช่ไหมพี่เป็นอ๋อจะเป็นฟองน้ำเลย
ครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้490 บาทครับผม
เฮ้ยราคาตลาด
ใช่ไหมครับนะครับ
เฮ้ยจัดได้จัดได้จัดได้อันนี้พร้อมตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเซตนี้เลยครับ
โอ้ยลายเป็นลายคาร์บอนสวยด้วย
ครับ ครับ
เอาละครับส่วนตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นปลอกหุ้ม
หุ้มโชค
โช้คนะครับกันฝุ่น
ใช่ กันฝุ่น
ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกใช่ไหมพี่แควกๆเอา
ใช่
ส่วนปลอกหุ้มโช้คนี่ราคา
ครับ
340 บาท
40 บาท
ได้นะเนี่ยราคาไม่ได้สูงเวอร์ ที่ดูมีสูงกว่าก็จะมีตัวนี้กันแข็งแต่ว่า งานคนละแบบนะคนละแบบกับที่ขายกันอยู่ 1,500 ตามท้องตลาดนะครับ วันนี้โซนพักคอย มาแล้วรถเรามาแล้วนี่นะครับในโซนห้องซ่อม โอ้โห เมื่อเช้านี้ฝุ่นแดงเต็มคันเลยนะเนี่ย โอ้ล้างซะเงาเว้ย วันหนึ่งนี่ เคยนับไหมกี่คัน
วันหนึ่งอะครับ
ครับ
ก็ประมาณมันแล้วแต่ซ่อมหนักซ่อมเบาอะพี่ถ้าแบบซ่อม
เช็คระยะ
เบาๆก็เช็คระยะก็ได้ประมาณ8-9 คันถึง10 คัน
ประมาณ10เนาะตีกลมๆอันนี้ก็คือตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละ
ครับ เบอร์ ครับใช่ครับ รุ่นนี้มันจะเป็นเบอร์19
ครับ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะ
ครับ ถ้าเป็นรุ่นรถเล็กก็เบอร์12
จอกออกมาเลย โอ้ฝาใหญ่มาก นี่เพิ่งเคยเห็น ฝาปิด รูน้ำมันเครื่องของตัวเองเนี่ย ทำไมมันต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้ตัวนี้
มันมีตัวกรองพวกเศษพวกอันนี้ด้วยครับ
อ๋อ นี่เหรอ
รุ่น
แล้วน้ำมันมันจะวนยังไงพี่
นะครับ น้ำมันมันก็จะวนขึ้นดูดข้างล่างมาตรงนี้จะมีรูตรงข้างล่าง
ครับ
ครับ เพื่อดูดแล้วก็มากรองตัวนี้กรองจะมีอยู่สองแบบกรองนี้เข้าเครื่องยนต์แล้วก็กรองตัวนี้จะไปหล่อเลี้ยงพวกฝาสูบ
อ่า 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 อ๋ออันนี้ที่เราเรียกกันว่าตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องใช่ไหม
นะ ครับ ใช่ใช้กรองกระดาษใช่ครับผม
กรองกระดาษอ๋อโอเค
ครับ ครับนะครับ เราจะเป็นการแนะนำว่าลูกค้าส่วนใหญ่ว่าจะเปลี่ยนไปด้วยไหมราคา 95 บาทว่าไม่แพง
อ๋อ
นะครับ
ไม่แพงไม่แพง 95ใช่
มี พันโลพันโลต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
ถ้าถัดไปก็อยู่ที่12,000ระยะ12,000ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง แต่จริงๆเราแค่แนะนำให้ลูกค้าว่าพี่จะสะดวกเปลี่ยนด้วยไหม
ขวดนี้
ครับ
อันนี้ผมไปเลือกมาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ครับผม
เป็น Yamaha Yamalu
อย่ามาลู
Yamaha Racing GP
เลสซิ่งครับ
นะครับตัวนี้ก็สังเคราะห์แท้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
สังเคราะห์ร้อยแล้วอันนี้มีน้ำมันเครื่องนะที่จะเปลี่ยนให้แล้วก็จะมีอันนี้อะไรพี่
ใช่ กรองน้ำมันเครื่อง
อันนี้กรองน้ำมันเครื่อง
อ๋อไอกองเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวนั้น
ครับ
นี่เป็นโอลิงอ่ะ
โอลิง
ครับ แล้วก็จะมีตวงว่า WR จะอยู่ประมาณ 850 ซีซี
ครับ
ในกรณีที่ไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
แต่ถ้ามีเปลี่ยนกรองเครื่องจะเพิ่ม 50 ซีซี ครับผม
รวมแล้วก็900หัวเทียนนี้ก็จะเช็คทุกครั้งเลยหรือเปล่าครับ
หัวเทียนจริงๆเขาให้เปลี่ยน8,000 โลด้วยซ้ำทุกๆ 8,000 กิโลเมตร
แต่ว่าก็ถอดออกมาดูได้
แต่ดูได้ครับ เป็นแม่เหล็กหรือเปล่า
มาแล้วหัวเทียนเรา
โอเค นะครับจะดูสีถ้านี้คืออยู่ในการทำงานปกติของเขานะครับ
พร้อมเปิดยังครับพร้อมเปิดผ้าอบหรือยัง
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะเดี๋ยวจะดูกรองอากาศว่า1,000 โลแรกของรถผมเป็นยังไง ขึ้นมาแล้วนี่เฮ้ยยังใสอยู่ ยังใสอยู่เลยแต่มีดอกหญ้าปนมานิดหน่อยครับ
แสดงว่า ลุยทุ่งนะ
ลุยทุ่งลุยทุ่ง
ครับ
ปึ๊บ ออกมาแล้วครับห้องอากาศสะอาดอันนี้ตัวกรองเดี๋ยวขอดูหน่อย
กองให้เขาถ่ายก่อนพี่เขาถ่ายก่อนพี่เขาถ่ายก่อน ต่อตัวนี้จะกอง
อ๋อดูนะครับอันนี้คือจะเป็นกรองแบบ
สองแบบ ครับ ตัวนี้
2
ครับตัวนี้จะ เป็นกองพวกเศษพวกใบไม้พวกอะไรพวกที่ว่าเราไปลุยทุ่งอะไรอย่างนี้นะครับ
2 in 1 น่ะ เฮ้ย 2 in 1 เจ๋งดีเจ๋งดี
เศษใบแห้งอันนี้จะมาติดตรงนี้ก่อนนะครับ
คือ
ครับ
ส่วนมากที่เห็นน่ะก็คือจะมีไม่ถ้าไม่เป็นฟองน้ำไปเลยก็จะเป็นแบบกองกระดาษไปเลย
กองเปียกแบบเปียกครับ
แต่อันเนี้ยคือใช้สองวิธีการมารวมกัน
ครับ ครับ
เพิ่งเจออ่ะเจ๋ง
ครับ
โอ้แบบนี้ไม่รอดง่ายๆ
นี่จะเป็นการเช็คไดนาติกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก แล้วก็เราจะมาดู
ต่อคอมพิวเตอร์
ต่อคอมพิวเตอร์
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันนะครับ
เชื่อมต่อ
ขั้นตอนนี้นี่เขาจะทำเพื่อตรวจสอบอะไรครับ
ก็จะเป็นการตรวจสอบเซ็นเซอร์นะครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ
นี่ มีข้อความมาขอบคุณด้วยนะครับว่าขอบคุณที่ เข้ามาใช้บริการที่ Yamaha Premium Service
ผลในการวินิจฉัยนะครับ
อ๋อ
YDT นะครับอันนี้ผลลัพธ์ก็ปกตินะครับ
อ่าฮะ
รายละเอียดก็จะตามนี้นะครับ
อันนี้คื อการเช็ค ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ว่ารถเราเนี่ยมันทำงานโอเคไหมนะครับซึ่งก็มี paper มาให้เลยดูว่าผลลัพธ์ปกตินะครับ
ก็จะพา
อันนี้
ไปชำระเงินนะครับ
โอเคได้เวลาเสียตังค์ครับ ไป เอาละครับแล้วก็จบขั้นตอนของการ service เรียบร้อยนะครับก็ไป ชำระเงินมาแล้วนะครับสำหรับ การเข้าศูนย์ เพื่อเช็คระยะ 1,000 กิโลของ Yamaha WR155R นะครับก็ อ๋อเขามีส่วนลดด้วย มีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ95 บาทน้ำมันเครื่องนะครับ356 บาท นะครับตัวนี้เป็นของเหลวไม่มีส่วนลดนะครับ O-ring ราคา 12.35 ยอดรวมนะครับสำหรับการ service ที่ 1,000 กิโลแรกนะครับอยู่ที่458 บาท 60 สตางค์เท่านั้นสำหรับเรื่องงานบริการใน Yamaha เขาก็จะ มีมาตรฐาน standard ทุกศูนย์บริการประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ Premium Service เนี่ยมันจะแตกต่างตรงเรื่องของอาคารสถานที่ที่จัดไว้รองรับลูกค้านะครับที่จะมี ไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งคอยที่จะนั่งดูรถไปด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปนั่ง ในโซนที่จัดไว้ให้ต่างหากเป็น premium lounge ก็ได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มไว้บริการนะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ โชว์รูมที่มีทั้งรถแต่งไว้โชว์ แล้วก็มีของ ที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งไว้จำหน่ายด้วยนะครับ ซึ่งก็วันนี้ผมก็จัดไป2รายการนะครับ ซื้อเสร็จก็ให้ช่างใส่ให้เลยสำหรับลูกค้า Yamaha จากทั่วประเทศก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะครับ โทรมาก็ได้หรือว่าจะ จองคิวผ่านทาง เพจนะครับ เหมือนที่ผมทำก็ได้นะ ขั้นตอนอะไรต่ออะไรไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้แพง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่บริการที่เราได้รับมันจะเป็นระดับพรีเมียมนะครับ เพราะที่นี่คือ Yamaha Premium Service